น่ากินน่ะดูด ดูดค่ะ และก็ดูด ใส่ ใส่อีก และก็ใส่ ใส่ไม่ยั้งเลย โอ้ย KOBY Let's Go ค่ะ วันนี้จะพามากินของอร่อยที่ตลาดเฟิร์สวัน นี่เลย นมรถโรงเรียน เป็นไมโลในตำนาน อย่าเรียกว่าย้อนวัยเลยค่ะ จะน้องๆหนูๆหรือวัยไหนๆ ใครเห็นก็ต้องอยากกิน เอาจริงๆนะ เราเดินมาร้านนี้2รอบแล้ว คือคนเยอะมาก มาแอบดูน้องเขาทำกันค่ะ เริ่มกันที่ไมโลชงเข้มข้นสุดๆ ตามด้วยนมค่ะ ใส่นมขนาดนี้จะไม่อร่อยได้ยังไงคะ กบสั่งแบบปั่นหวานๆเลย ร้านนมโรงเรียนอยู่ติดลานจอดรถ ใกล้มุมเล่นดนตรี หาไม่ยากเลย วัตถุดิบที่ใช้ทำในร้านเป็นของดีจากแบรนด์ผู้ผลิตโดยตรง และเป็นสูตรไมโลแท้ รับรองความอร่อยแน่นอน ดูสิคะ ปั่นออกมาได้เนื้อเนียนละเอียด น่ากินมาก แต่ยังไม่จบแค่นี้ ไฮไลท์ของแก้วนี้ก็คือ ต้องโรยผงไมโลค่ะ ใส่ ใส่อีก ใส่อีก และก็ใส่ โรยผงไมโลให้เยอะมาก ราคาแก้วละ 40 บาท มีทั้งเมนูเย็นและเมนูปั่น ระดับความหวานก็ตามหน้าเราเลยค่ะ ชอบหวานน้อยหรือหวานมาก บอกน้องเขาได้เลย มาชิมกันค่ะ ได้มาแล้ว สิ้นสุดการรอคอย น้องเขาทำอย่างพิถีพิถันมาก เนื้อสัมผัสเนียนนุ่ม เย็นชื่นใจ ทั้งหอมช็อกโกแลตจากไมโล และหอมนม อร่อยเข้มข้นมาก ให้เต็ม10เลย แก้วนี้อร่อยยิ้มเลยค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ